คิดเห็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการมาชุมนุมของนักศึกษาในวันนี้อะค่ะ
ก็น้องๆคงจะเหลืออดอะค่ะ เพราะว่าหกปีที่ผ่านมา ในเรื่องของสิทธิในในเรื่องของ ต่างๆที่น้องๆเขาได้รับก็คงจะเหลืออดอะค่ะเขาถึงได้มานะคะ เห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยเห็นด้วยกับน้องๆเขา เพราะว่า จำได้ว่าครั้งนั้นมีแฟลชม็อบ ครั้งนั้นถ้าไม่ติดโควิดก็คิดว่าน่าน่าจะเร็วน่าจะลงถนนเร็วกว่านี้ แต่กรณีนี้ก็คือเอ่อมันมันติดโรคซะก่อนแล้วก็ติดสอบกันมันก็เลยแล้วมันมีโรคกันมันก็เลยทำให้ช้าลงค่ะ
แล้วมีความกังวลในเรื่องของโควิดไหมคะ
ไม่กังวลค่ะ ไม่กังวลเลยค่ะ เพราะว่าที่มาเนี่ยมันไม่ได้มาจากคนไทย ในเมื่อข่าวก็ออกอยู่แล้วว่าคนไทยเนี่ยเอ่อสี่สิบหกวันไม่มีโรคแม้แต่คนเดียว โรคมาจากคนข้างนอกคนที่กลับจากต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไม่กังวลเลยค่ะ ไม่กลัวเลยไม่ใส่แมสก็กล้าค่ะ
แล้วในส่วนของเงื่อนไขที่นักศึกษาเขาเรียกร้องสามข้อเนี้ยค่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เอ่อถ้าเป็นในฐานะประชาชนแล้วเนี่ยคือคิดว่าน้องๆเรียกร้องน้อยไป นะคะ น้อยไปยุบสภาคงไม่พอค่ะ ต้องการให้ให้แบบลาออกทั้งคณะไปเลย นะคะ ต้องการให้ลาออกไม่ได้ต้องการยุบสภาเพราะว่าถ้ายุบสภาไปแล้วเนี่ยถ้าโหวตมาใหม่ก็บรรดาสวก็เอาเขาขึ้นมาอีกมันไม่มีผลนะคะ ไม่มีผลแน่นอน
อ่า ในส่วนของการให้หยุดคุกคามประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ มองว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อการคุกคามประชาชนมันมีมาตั้งแต่สมัยพี่เป็นนักกิจกรรมแรกๆนะคะว่าว่ามีการส่ง ผู้ชายคล้ายทหารนะคะไปถึงบ้านแล้ว แล้วก็มีการดักทำร้ายนักกิจกรรมแม้กระทั่งพี่เองที่เป็นผู้หญิงนะคะ พี่ก็โดนนะคะ พี่โดนเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยในตรงนี้เนี่ยเขาไม่เพียงแต่คุกคามนะคะ แต่เขาทำร้ายจริงๆนะคะ จะเห็นตัวอย่างจากจากที่ นักกิจกรรมเราโดนมา ไม่ว่าจะเป็นคุณเอกชัยคุณฟอร์ดน้องนิวนะคะ ไม่ดีไม่ดีค่ะไม่ดี ไม่ควรทำค่ะสิทธิประชาชนนะคะ ถ้าคิดว่าเขาเคยประกาศตอนที่เขายึดอำนาจมาใหม่ๆว่า ประชาธิปไตย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราคิดต่างเห็นต่างเขาก็ยัดข้อหาซึ่งมันมันไม่ถูกต้องค่ะไม่ไม่ถูกต้องเลยนะคะควรจะให้สิทธิประชาชน
แล้วในส่วนของการมาในวันนี้ค่ะ กลัวในเรื่องของการถูกดำเนินคดีไหมคะ
กลัวไหมมันกลัวอยู่แล้วค่ะไม่อยากมีใครอยากโดนแล้วค่ะแต่เพราะว่าโดนอยู่แล้วนะคะโดนอยู่แล้ววันนั้นก็ ไปงานรำลึกเสแดงนะคะแล้วก็โดนหมายย้อนหลังมาก็โดนกันอยู่แล้วถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะแต่ว่ากลัวอดตายมากกว่านะคะเพราะว่า คือการถูกดำเนินคดีเนี่ยเมื่อเราพิสูจน์ได้ว่าเราทำตามสิทธิขั้นพื้นฐานของเราแล้วเราก็อาจจะไม่โดนคดีอะไรก็ได้แต่ถ้าเราไม่มาไล่เขาถ้าเขายังอยู่ต่อเนี่ยนะคะเศรษฐกิจย่ำแย่อย่างเงี้ยอดตายมากกว่าค่ะกลัวอดตายมากกว่ากลัวโควิดค่ะทุกวันนี้นะคะพูดตรงๆ
แล้วที่ทางตำรวจเขาเอารถควบคุมตัวผู้ต้องหามาตั้งตรงเนี้ยค่ะ รู้สึกยังไงอะคะ
เขาก็ข่มขู่อะค่ะ เขาประกาศมาแล้วเขาบอกว่าห้ามชุมนุมพวกเราไม่ได้มาชุมนุมนะคะแต่พวกเรามาเรียกร้องหรือมาไล่ไม่ได้มาชุมนุมต่างคนต่างมานะคะอย่างพี่พี่ก็มาของพี่คนเดียวแต่มาเจอกันข้างหน้า ถ้าชุมนุมคือมีการนัดหมายกันล่วงหน้าแต่นี่พี่ไม่รู้ พี่ไปโดนคดีมาแล้วพี่ก็เดินมาแล้วพี่ก็มาเจอแล้วพี่ก็หยุดอยู่ตรงเนี้ยแต่เสื้อนี้พี่ใส่ของพี่ประจำอยู่แล้วนะคะพี่ใส่ของพี่เกือบทุกวันเพราะพี่ไม่ชอบรัฐบาล ค่ะ
แล้วในส่วนเนี้ยค่ะ ถ้าหากว่าเราถูกดำเนินคดีแล้วอะค่ะ เราจะทำยังไงอะคะ
เอ่อการถูกดำเนินคดีเนี่ยไม่ในส่วนตัวของพี่นะคะที่พี่ถูกดำเนินคดีมาเนี่ยคือพี่โดนย้อนหลังแล้วพี่ทำตามขั้นตอนที่ทางตำรวจแนะนำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการมีสาธารณสุขมาตรวจนะคะแล้วก็การใส่แมสนะคะเราทำอยู่แล้วแต่ทีนี้เราโดนเราโดนเราก็สู้กันไปเราปฏิเสธค่ะเพราะว่าเราเราไม่ได้ตั้งใจจะให้มามั่วสุมมาเกิดตรงนั้นเราไปทำของเราทุกปีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนกับถามว่ากลัวไหมกลัวแน่นอนกลัวกลัวถูกดำเนินคดีค่ะไม่มีใครชอบหรอกเสียเวลาทำมาหากินถึงแม้เราจะไม่ผิดก็จริงอะค่ะ นะคะ
กลัวแล้วทำไมถึงยังกล้าที่จะออกมาในวันนี้
ก็บอกแล้วไงคะว่ากลัวอดตายมากกว่านะคะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ พี่จากที่พี่เคยมีอาชีพค้าขายที่มือเงินผ่านมือเยอะๆ ตอนนี้พี่หยุดค้าขายเงินไม่เข้าเงินไม่มีกลัวอดตายมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกลัวอดตายจริงๆค่ะ